มาดูกันที่ตัวของวัคซีนนะครับ วัคซีนนี่บริษัทโมเดอร์นานะฮะ โมเดอร์นานี่คือใครครับพี่อั้น เขาทำวัคซีนออกมาแล้วโอ้โหเปรี้ยงป้างมาราคาหุ้นเมื่อวานโมเดอร์นานี่จดทะเบียนด้วยนะ ขึ้นไปเกือบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ อืม
ใช่ครับโมเดอร์นาเมื่อคืนนี้รู้สึกก็ปิดที่แปดสิบเหรียญ
ครับ
ดอลลาร์นะครับแล้วก็มีประกาศเพิ่มทุนตามมาด้วยนะ
อืม เอาเหรอ เพิ่มทุนด้วยโอ้โห
ใช่ เพิ่มทุนรู้สึกว่าเจ็ด
ประกาศข่าวดีเพิ่มทุน
น่าจะเจ็ดสิบหกหรือเปล่าถ้าถ้าดูไม่ผิดนะฮะ
ครับ
ก็คงต้องการแบบ funding เนอะไปการไปพัฒนานะครับก็เมื่อคืนเนี่ยมันมีข่าวดีจากทางด้านโมเดอร์นาเข้ามานะฮะเรื่องของ
ใช่ ครับ
การทดสอบวัคซีนนะครับโดยตัวยาวัคซีนตรงเนี้ยเขาเอ่อชื่อรหัสคือ
อืม
เอ็ม อาร์ เอ็น เอ หนึ่งสองเจ็ดสาม นะครับโดยการทดสอบเนี่ยเขาแบ่งกลุ่มคนที่เข้าร่วมทดสอบทั้งหมดเป็น
ครับ
สี่สิบห้า คน
อืมครับผม
นะครับโดยอ่าโดยให้วัคซีนตัวเนี้ยอ่าด้วยปริมาณสามระดับด้วยกัน
ครับ
นะฮะคือ ยี่สิบห้า หนึ่งร้อย แล้วก็ สองร้อยห้าสิบไมโครกรัม
ครับ อืม
นะครับอ่าโดยใช้ระยะเวลาในการให้วัคซีนเนี่ยคือ ยี่สิบแปด วัน
อืม ครับผม
อ่าแล้วก็ให้ให้คนละสองโดส
ครับ
นะครับและผลที่เมื่อวานมีการแจ้งออกมาเนี่ยคือหลังจากผ่านสองสัปดาห์ที่ได้รับวัคซีนเนี่ยก็พบว่าเอ่อกลุ่มคนที่ได้รับวัคซีน
ครับ
ยี่สิบห้า ไมโครกรัมเนี่ย
ครับ
สามร่างกายสามารถสร้างแอนติบอดี
อืม
นะครับได้ในระดับใกล้เคียงกับเอ่อคนที่เป็นโควิด สิบเก้า หายเป็นแล้วหายมีแอนติบอดีเท่านี้เปอร์เซ็นต์ถ้าได้รับวัคซีนตัวนี้
อืม อืม
ยี่สิบห้า ไมโครกรัมเนี่ย
ครับ
ก็ออกมาใกล้เคียงกัน
อืมครับผม
นะครับส่วนคนที่ได้รับหนึ่งร้อยไมโครกรัมเนี่ยเหมือนแอนติบอดีมันสร้างออกมามากมากมากกว่าที่ที่จำเป็น
อ๋อ เอาเกินไป <chuckles> สร้างเกินไป
อ่า ใช่ส่วนส่วนสองร้อยห้าสิบนี่เข้าใจว่าไม่มีผลก็อาจจะก็อาจจะอาจจะ
อา
fail fail ไป
อ๋อครับผม
อ่า นะนะตอนนี้ก็เลยทำให้ตลาดเนี่ยตอบรับเชิงบวกเพราะว่าตลาดเนี่ยก็แน่นอนว่าทุกคนก็รอรอตัววัคซีนอยู่
อืม อืม ใช่ครับ
นะครับแล้วผลทดลองที่ออกมาเป็นบวกนี่ก็แน่นอนสร้างความเชื่อมั่นใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
อ่าคุณก่อมีอะไรเสริมไหมฮะประเด็นของตัวโมเดอร์นา
ครับผมก็อันนี้เขาเรียกว่าผมเข้าใจว่าน่าจะเป็นน่าจะเป็นเฟสสองนะครับสำหรับการทดลองวัคซีนนะครับก็จริงๆ process มันจะมีทั้งหมดสี่ สี่เฟสนะครับแต่เฟสที่สี่เนี่ยมันคือเหมือนกับเฟสติดตามผลแหละคือจริงๆถ้าผ่านถ้าตามทฤษฎีคือถ้าผ่านเฟสสามเนี่ยก็สามารถขอใบอนุญาตแล้วก็ผลิตได้แล้วซึ่งเฟสสามเนี่ยการทดลองก็จะอยู่ในวงกว้างมากกว่านี้จำจำนวนคนจะเยอะกว่านี้นะครับนะฮะก็ต้องบอกว่าเป็นเป็นข่าวดีเลยล่ะแต่ว่าเอ่อทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยเขาบอกว่าเฟสถัดไปเนี่ยจะเริ่มต้นใน เดือนกรกฎานะครับสำหรับเฟสสาม นะครับ
อืม
แล้วก็การผลิตเนี่ยเอ่อบริษัทเนี่ยเคยบอกไว้ก่อนหน้าเนี่ยว่าจะผลิต ในเชิงพาณิชย์เนี่ยก็คงจะเป็นช่วงของเอ่อต้นปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับจริงๆก็ถือว่าถือว่าเร็วแล้วนะผมเข้าใจว่าเขาเขาเร่ง process ในการทดสอบมา พอสมควรแล้วล่ะนะครับแต่ว่ามันก็เรื่องของความปลอดภัยแหละเนาะนะฮะก็ต้องติดตามผลว่า เออใช้แล้วคือตอนนี้เพราะว่าตอนนี้ก็คือว่าเขารับยาโดสที่สองไปแล้วก็ติดตามผลประมาณสองสัปดาห์ใช่ไหมครับสิบสี่วันคือนี่มันมันอยู่ใน process ของสี่สิบสามวันในในการทดลองนะครับก็เขาคง คือช่วงการทดสอบก็คงเก็บผลให้นานกว่านี้ว่าเออมันมีผลข้างเคียงต่อมนุษย์หรือเปล่านะครับเมื่อเมื่อใช้ไปแล้วแต่ว่าข่าวดีตอนนี้คือเอ้ยมันสามารถสร้างตัวของอะไรนะฮะแอนติบอดีขึ้นมาได้จริงๆใช่ไหมอืม
แอนติบอดี ใช่ครับ
นะครับ
คุณก่อคุณอ้วนสนใจทดลองไหมฮะ
นะ
อื้อฮือ
อ๋อถ้า
คือ คือ คือไป
เขาเขาคงมีเขาคงมีทีมงานของเขาแล้วนะฮะเขาคงมีอาสาสมัครเขาแล้ว
ของไทยก็มี เดี๋ยวรอทดลองของไทยนี่ของไทยก็กำลังทดสอบกันอยู่แต่ว่าของเราเนี่ยไม่
อืม
ไม่ได้ข้ามขั้นไง เรายังทดสอบใน ใน ในสัตว์อยู่ ในหนูอย่างเงี้ยนะครับ แต่ว่า
อืม
ครับ
ครับ
อันนี้ก็ เอ่อ เขาบอกว่าเป็นการทดสอบที่เร็วขนาดนี้ก็เพราะว่าข้ามขั้นเลยนะครับ ไปที่
อืม
เอ่อ ตัวของมนุษย์ แต่ต้องบอกว่าการทดสอบเนี้ยเป็นเทคโนโลยีขั้นสูงนะครับ เทคโนโลยี อาร์ เอ็น เอ เนี่ยคือเข้าไป เอ่อ ใช้ในตัวของของพันธุกรรม แล้วก็ให้สร้างโปรตีนขึ้นมา แต่ว่าไม่ได้ไปแตะตัวพันธุกรรมเดิม อันนี้คือเทคโนโลยีขั้น ขั้นสูงมากนะ เท่าที่ผมเข้าใจนะ บางท่านอาจจะเป็นหมอเข้ามารับฟังอาจจะช่วยแชร์ตรงนี้นิดนึงนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นการทดสอบที่ได้ชื่อว่า เอ่อ ปลอดภัยกว่าวิธีอื่นนะ เขาก็เลยข้ามขั้นมาสู่การทดสอบในคนได้ค่อนข้างเร็วนะครับ แต่คราวนี้อันนี้ผมเอา เอาภาพมาให้ดูว่าในกระบวนการในการทดสอบเนี่ย ก็ต้องบอกว่ามีการ เอ่อ ไปใช้เทคโนโลยีตัว อาร์ เอ็น เอ เนี่ยเยอะขึ้นนะครับ ซึ่ง เอ่อ โมเดอร์นาเนี่ยเป็นหนึ่งในสองบริษัท ของสหรัฐนะครับ ที่ได้รับการอนุญาตให้ทดสอบในคน แล้วก็โมเดอร์นาถ้าเกิดว่าไปดูจริงๆแล้วเนี่ยก็เริ่มจาก เอ่อ การตั้งมาได้ประมาณสักไม่ถึงสิบ ประมาณสัก เอ่อ ประมาณสิบปีพอดีเลยนะครับ เขาตั้งปี สองพันสิบ ซึ่งไม่นานนะครับ แต่ว่าได้รับการสนับสนุนจาก เอ่อ สหรัฐค่อนข้างเยอะนะครับ เพราะว่าเป็นบริษัทวัคซีนชีวภาพของสหรัฐที่มีการทำ ทำงานแบบเชิง เอ่อ เป็นความลับพอสมควร นะครับ แล้วก็ เอ่อ สามารถให้ผลที่ดี คราวนี้ใน ในแง่ของการที่จะนำไปใช้จริงเนี่ย ก็ผมว่าที่คุ้นขึ้นแรงเนี่ย ส่วนหนึ่งมันมาจากความสอดคล้องกัน เพราะว่าถ้าเกิดจำได้เนี่ย ประธานเฟดไปพูดเหมือนกันนะว่า เอ่อ การฟื้นตัวของเศรษฐกิจจะเร็วหรือช้ามันขึ้นอยู่กับวัคซีนนี่แหละนะครับ แล้วบังเอิญแบบโป๊ะเชะมากนะครับ ประธานเฟด เอ่อ ไอตัว sixty minutes เอา เอามาออกวันอาทิตย์ใช่ไหมฮะ แล้ววันจันทร์ปุ๊บเปรี้ยงมาเหมือนมีวัคซีน คือมันเป็นการรับไม้ต่อกันที่พอดีพอเหมาะพอเจาะ มันก็เลยเป็นยิ่งเร่งขึ้นไปเลยนะครับ เพราะว่าในช่วงต้นรายการเนี่ยมีพี่กจิแชร์มาเหมือนกันพี่อั้น น่าสนใจนะมุมมองพี่กจิบอกว่าตลาด
ฮะ
overreact ไปหรือเปล่า พี่อั้น เพราะว่าการทดสอบเนี่ยพี่กจิบอกว่า เอ่อ แค่ แปด คนเองนะครับ ตามมาตรฐานระยะแรกต้องทดสอบ สามสิบถึงห้าสิบ คนนะ พอมีข่าวร้าย เอ่อ เรื่อง trade war รออยู่เนี่ยอาจจะทำให้มีความผันผวนมากขึ้นหรือเปล่า เออ น่าสนใจนะ ก็ overreact เมื่อคืน
ใช่ฮะอัน ใช่อันว่าแน่นอนตลาดหุ้นเนี่ยเขาก็จะมีขึ้นลงแหละ เป็นลักษณะกระเด้งกระดอนแหละแต่แน่นอนว่าข่าวดีขนาดนี้น้ำมันบวกแรงเมื่อวานเนี้ยอันเชื่อว่า
อืม ไม่ได้กระดอน อืม อืม
ประเด็นหนึ่งที่ทำให้หุ้นขึ้นแรงเนี่ยเพราะว่าพอพบวัคซีนเนี่ยคือก่อนหน้าเนี่ยคงจะมีนักลงทุน
ครับ ครับ
บางกลุ่มหรือว่ากลุ่มที่กังวลเรื่อง
ครับ
second wave ไง พอกังวลเรื่อง second wave เนี่ยก็ยังอันเชื่อว่ามีนักลงทุนบางส่วนเหมือน
อาใช่
wait and see รอดู
ครับ
สถานการณ์ก่อนแต่พอพบวัคซีนเนี่ย มันกลายเป็นว่ามันเป็นปัจจัยที่เข้ามาถ่วงน้ำหนักกับ
อืม
second wave คือถึงแม้ second wave อาจจะเกิดแต่ถ้ามีวัคซีนนั่นหมายความว่าภาพของการฟื้นตัวในปีหน้าเนี่ยมันจะชัดเจนขึ้น
อื ม ครับ
เพราะฉะนั้นเมื่อวานเนี่ยไม่ว่าจะเป็นน้ำมันที่ขึ้นประความเห็นของเอ่อคุณโจโรมพาวเวลนะฮะในช่วงในช่วงเช้าเมื่อวานนี้ตามเอเชียแล้วก็เรื่องวัคซีนเนี่ยอันว่ามันบีบให้คนที่
อืม ครับ ครับ
ไม่มีหุ้นในพอร์ตเลยเนี่ย
อืม
มันจำเป็นต้องกระโดดขึ้นมา
อืมครับผม
มันจะเป็นต้องกระโดดตามขึ้นมาก่อนเพราะว่าถ้าคุณไม่กระโดดตามขึ้นมาเนี่ย
ครับ
โอกาสที่คุณจะ
ตกรถนะ อืม
underperform ตลาดหรือตกรถเนี่ยมันสูง
อืม
นะครับคือเมื่อคืนนี้เห็นได้ชัดเลยตลาดหุ้นสหรัฐหุ้นที่ขึ้นเนี่ยจะเป็นกลุ่มที่ลงมาเยอะจากเรื่องของโควิด
อืมๆ ๆ ครับ ครับ
สิบเก้า ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มสายการบินที่ rebound ขึ้นมาได้ดีเช่น
ครับ
Delta Airlines
ครับ
นะครับหรือว่าพวกกลุ่มเรือสำราญก็ยังขึ้นนะ
อืม
ทางทางที่ภาพมันยังไม่ได้มีการเปลี่ยนเลยนักท่องเที่ยวน่าจะยังไม่กลับมา
ๆ ครับ
บริษัทเหล่านี้จะยังขาดทุนต่อในไตรมาสสองไตรมาสสามแต่การที่เจอวัคซีนเนี่ยมันมันบีบนะมันเป็นตัวแปรที่บีบให้คนเนี่ยต้องกระโดดขึ้นรถละคือถ้าไม่มีของเลยเนี่ยตัวเปล่าเลยเนี่ย
อืม ใช่
จะเล่นจะเล่นยาก
อืมครับผม
เพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นฉันขอขึ้นรถก่อนบางส่วน
ครับ
นะครับแล้วนอกจากข่าวดีจากทางฝั่งสหรัฐเนี่ยทาง
อืม ครับ
จีนก็มีข่าวดีนะ
อืม ครับผม
อ่าเมื่อวานนี้คุณสีจิ้นผิงเนี่ยก็มีการ
ครับ
แถลงใช่ไหมฮะที่ทางด้านของ ดับเบิลยู เอช โอ
ครับ ใช่ครับ
ก็ตอนนี้เป้าหมายของจีนเนี่ยก็คือเร่งในการค้นหาวัคซีน
อืม
นะฮะซึ่งจีนเนี่ยเมื่อวานนี้เล่นบทแบบเป็นพระเอกมากนะคุณอ้วนคุณก่อคือเขาบอกว่าเขาบอกว่าถ้าเขาพบ
ครับผม ใช่
ครับ
ค้นพบได้เนี่ยก็จะเป็น เป็นวัคซีนที่แชร์กันนะให้คนใช้กันทั่วโลกอ่ะคือไม่ได้ทำแค่เพื่อประเทศเขาประเทศเดียว
อืม ครับ อืม